สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ มาพบกันในคลิปแนวทางฮั่งเส็งภาคบ่ายนะครับ ฮั่งเส็งผมได้ตัวเปิดคือ 69365 นะครับ ท่านใดได้ตัวเปิดตัวไหนก็สุดแท้แล้วแต่ท่านเนาะผมคิดตัวนี้นะครับ สำหรับฮั่งเส็งเมื่อวานนี้เข้ามาชุดเช้านะครับ เข้ามาชุดเช้าของผม ตอนนี้ก็คือคิดได้ง่ายคือ น่าจะเล่นชุดเช้าหรือเล่นชุดที่ผมวางก็มีอยู่2อย่างแค่นั้นนะ ผมรัน ที่ผมรันต่อมันอาจจะมันชนชุดเช้าไหมมันไม่ชนชุดเช้าครับ เพราะเมื่อวานสังเกตได้ง่ายครับเมื่อวานนี้ เขาปิดตัวเปิดเช้าเนาะเมื่อวานเช้าปิดตัวเปิดเช้าใช่ไหมครับแต่วันนี้ตัวเปิดเช้าเขาไม่มาตัวปิดเช้ามันก็เลยทำให้คิดสับสนไม่หน่อยแล้วกันคิดสับสนก็คือบ่ายนี้ตัดสินใจแล้วผมชอบ9ครับผมชอบ9ผมว่าน่าจะท้าย9บนล่างเป็นไปได้นะครับ หรือไม่ก็ท้าย6ท้าย6ท้าย2ประมาณนี้เนี่ยมองอยู่2อย่างคือท้าย6ท้าย2ท้าย9บนล่างหรือท้าย4บนล่าง นะแล้วมีอยู่แค่นี้เนี่ยมีอยู่แค่นี้เนี่ยแต่ผมชอบท้าย9บนล่างครับ ท่านใดชอบแนวทางของผมกดติดตามไว้ครับมีโฆษณาดูให้ผมด้วยนะครับขาลูกขาวิ่ง79ครับขาลูกขาวิ่ง79 4909ครับ4909ชอบกดไลค์ใช้กดแชร์ได้นะครับ4909แล้วก็59 99 89 69ครับร้อยมัด8ครับร้อยมัด8 849 809 859 889 899แล้วก็869ครับ ฮั่งเส็งค้างที่15นาฬิกาครับดีที่15นาฬิกา10นาทีโดยประมาณครับก็ได้ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเจอกันอีกทีหุ้นดึกครับ หุ้นดึกรัสเซียน่าจะเปิดแล้วเนาะรัสเซียอังกฤษ เยอรมันแล้วก็ดาวโจนส์ครับเมื่อคืนหุ้นดึกเดินไม่สวยเลยครับอังกฤษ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  อ๋อมีเยอรมันไปตัวมีเยอรมันไปร้อยเด่นไปร้อยครับก็ขอขอบพระคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ ขอให้เครดิตฟูครับขอให้รับทรัพย์กันทั่วหน้าครับ